สวัสดีครับ วันนี้ลุงดำมาปิดคันนาข้าวนะครับ เนื่องจากว่ามันขาดครับผม น้ำเยอะมันก็เลยขาดนะครับผมเดี๋ยวจะมาปิดคันนานะครับผม เชิญดูเลยครับผม นี่ครับ ต้องมาขุดดินตรงนี้ครับผม ขุดดินตรงนี้ครับ ปิดคันนานะครับ ครับ คันนาขาดครับ เอาดินไกลมาครับ ต้องเอาดินจากตรงนี้ครับผม เนี่ยจากตรงนี้ไปนะครับ คันนามันขาด ต้องเก็บน้ำไว้นะครับผม ต้องเก็บน้ำไว้นะครับไม่งั้นน้ำแห้งแน่เลยข้าวตายหมด แต่เอาดินเนี่ย ไกลครับผม หลังจากเราปิดคันนาแล้วนะครับผม นี่มาดูข้าวครับ ข้าวเพิ่งออกรวงครับผม เนี่ยตั้งท้องแล้ว ตั้งท้องแล้วครับผม ออกรวงเลยครับ อีกสักประมาณ เดือนเศษก็คงจะได้เกี่ยวแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยออกรวงครับผม ข้าวเพิ่งออกรวงครับ นาดำนะครับตัวนี้ ผสมกันระหว่างนาดำกับนาหวานนะครับผม แต่ฝั่งนี้เป็นนาดำนะครับ ก่อนนั้นหวานอยู่ครับแต่น้ำมันท่วม ท่วมเสียหายก็เลย มาดำครับผม เนี่ยก็เลยมาดำนี่มัน เริ่มออกรวงแล้วครับผม นี่วันนี้เดินมาดูคันนานะครับผม ว่าคันนามันขาดไหมน้ำมันขาดไหม นี่ครับ น้ำก็พอมีอยู่นะครับผมเนี่ย น้ำครับ นี่ครับผม ข้าวออกรวงแล้วครับผม โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย กลิ่นข้าวออกรวงหอมมากเลย หอมนาข้าวมากเลย โอ้ กลิ่นหอมดีมากเลยครับผม หอมเกสรข้าวครับ หืมหอมมากเลย เป็นข้าวดอกมะลินะครับผม พันธุ์ข้าวดอกมะลินะครับ นี่ครับออกรวงแล้วครับ ฝั่งนี้งามอยู่นะครับเนี่ย ข้าวงามๆเลยครับผม นี่ครับ ไปถึงนู่นครับ ฝั่งนี้ก็ออกรวงแล้วครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันออกรวงแล้ว นี่ครับ ปีนี้ข้าวสวยอยู่ครับปีนี้ อย่างงามนะครับปีนี้ เนี่ยเพิ่งออกรวง งามมากเลย เนี่ยแต่ตอนแต่ตอนนี้หอมมากเลยครับผม หอมกลิ่นเกสรข้าวมากเลย หอม โอ้ยอยากให้เพื่อนๆมาดมดู มายืนอยู่ตรงนี้กับผม มายืนอยู่ตรงนี้กับลุงดำเลยโอ้ยหอมมากเลย หอม หอมเกสรข้าวมากเลยครับเนี่ย เพิ่งออกรวงครับผม ข้าวปีนี้สวยครับ เนี่ยดู พอได้กินครับปีนี้ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูคันนาที่ลุงดำปิดเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับคันนาข้าวที่ปิดเมื่อกี้เนี่ย เอาดินปิดเมื่อกี้เนี่ย น่าจะอยู่อยู่ ฝั่งนี้เพิ่งตั้งท้องครับยังไม่ ยังไม่ออกรวงครับ ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้เริ่มออกรวงแล้วครับเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้เริ่มออกรวงแล้ว ฝั่งนู้นออกรวงมากแล้วนะฝั่งนู้นที่มองเห็นไกลๆเมื่อกี้เนี่ยที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ฝั่งนู้นออก พร้อมกันเลยแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ออกปล่อยๆครับ นี่ครับออกเป็นบางส่วนครับผม นี่ครับผม ให้ดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศหน้า นาข้าวครับผม สวยๆครับผม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ